สวัสดีครับผมเซลเบนจาก rdd Car Center นะครับ คลิปนี้เบนก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชม update สต็อกโกดังบางนานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะเราอยู่กันในวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ หลักๆ เดี๋ยวเบนจะพาคุณลูกค้านะครับมาชม รถยนต์ที่มีจำหน่ายอยู่ในสต็อกนะครับว่าราคาเท่าไหร่เลขไมล์ยังไงนะครับต่อมาก็จะพาชมในส่วนของรถยนต์เข้าใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบด้วยนะสำหรับรถยนต์ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะครับยังไงก่อนไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเซลเบนซ์ rdd Car Center นะครับก่อนอื่นนะเบนขออนุญาตแจ้งตำแหน่งที่ตั้งนิดนึงนะครับโกดังบางนาของเรานะครับตั้งอยู่ติดกับไบเทคบางนาเลยนะนี่สังเกตนะครับคุณลูกค้าจะมีป้ายเนาะป้ายโฆษณานะครับอันนั้นคือไบเทคบางนานะครับก็อยู่ติดกันเลยลูกค้าสามารถเดินทางมาได้ด้วย รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับมาลงที่สถานีบางนาแล้วก็เดินต่อมานิดนึงนะก็ถึงโกดังเลยนะครับถือว่าเดินทางมาค่อนข้างง่ายนะสำหรับที่นี่นะคุณลูกค้าที่ไม่สะดวกเอารถส่วนตัวมาก็สามารถมาด้วยขนส่งสาธารณะได้โอเคนะ เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันเลยดีกว่านะครับอ่านิดนึง บริษัทของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลนะเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะอันนี้แจ้งไว้นิดนึงนะครับเผื่อท่านไหนนะครับเพิ่งดูคลิปเป็นเป็นคลิปแรกนะโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับมาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นรถที่รอปรับสภาพนะครับอันนี้ของลูกค้าเบนเองนะครับนี่หนึ่ง สองนะครับเดี๋ยวรอไปปรับสภาพนะครับปรับสภาพเสร็จก็ พร้อมส่งมอบแล้วนะครับเดี๋ยวมาล้างสปานิดนึงนะครับปรับสภาพเสร็จมาล้างสปานิดนึงแล้วก็ส่งมอบได้เลยนะครับสำหรับสองคันนี้นะอ่ะ โอเคไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ ลักษณะการเดินของเบนนะเดี๋ยวเบนจะพาชมในส่วนของโกดังด้านในก่อนนะครับเสร็จออกมาปุ๊บนะครับเบนจะไปชมจะพาไปชมรถยนต์เข้าใหม่นะครับแล้วก็จะพาไปชมรถยนต์ที่เหลือที่อยู่ในลานนะครับ สเต็ปการเดินก็ประมาณนี้นะครับผม รับรองว่า ลูกค้าได้ดูครบเกือบทุกคันเลยนะ เกือบทุกรุ่นเลย นะครับ ไปกันเลยนะครับมาตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้ากับรถ Luxury Car นะนี่นะครับ Luxury Car นะครับคันแรกเลยก็คือเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ซี สามร้อย อี นะครับยังคงอยู่นะครับคุณลูกค้าคันนี้นะ คันนี้นะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะ อ่ะรถปีนะครับสองพันสิบเก้านะผู้ลูกค้าปีสองพันสิบเก้านะนี่ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Avantgarde นะ ก็ทรงเขาจะออกเป็นทรงวัยรุ่นนิดนึงนะครับทรงวัยรุ่นนิดนึง นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ติดจองแล้วนะครับ ติดจองแล้วนะสำหรับ อี สามห้าศูนย์ อี นะครับ คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ติดจองไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับก็คือเจ้า อ่า ซี สามร้อย อี อีกเช่นกันนะครับ คันนี้ก็ไม่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ ราคาก็ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำนะ อ่า เนี่ยส่วนมากจะมีตอนนี้นะครับก็คือเป็น ซี สามร้อย อี ตัว Avantgarde นะ จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะอยู่ด้านหลังนะ คันนั้นไม่แค่ หกหมื่น เองแล้วก็ราคานะครับแค่ แปดแสนสองพัน เดี๋ยวพาไปชมนะ ต่อมานะครับก็คือเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับ เอ็กซ์ วัน สองจุดศูนย์ S Drive X Line นะครับ ตัวนี้นะตัวรองท็อปนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาลงมาแล้วนะ จากเดิมนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นบาท เหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับ คุณลูกค้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทถ้วนนะ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ คุณลูกค้า รถสวยนะครับ รถสวยนะ ใครสนใจนะครับ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติม อยากดู detail เพิ่มเติมนะ แจ้งเบนซ์มาทางไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลเบนซ์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สอง เบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ถ้ามีแรงตกนิดนึงต้องขออภัยนะ เนื่องจากข้างนอกร้อนมากๆเลยนะครับ อ่าก็ ต้องพามาชมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะได้รับข้อมูลที่ช้านะครับ ก็เลยพารีบพามาชมนะ เดี๋ยวพาไปเย็นเดี๋ยวมันช้าเกินไป นะครับ เพราะว่ารถที่เบนซ์ก็ส่วนใหญ่จะติดจองค่อนข้างเร็วนะครับ ติดจองค่อนข้างเร็วก็เลยรีบพามาชมกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้า ซี สี่สิบสาม นะ จี แอล ซี สี่สิบสาม นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเป็น <coughs> ถ้าถ้าเป็นรถที่ติดจองนะเบนซ์ขออนุญาตข้ามไปเร็วๆนะ ต่อมานะครับคือเบนซ์ Sprinter นะครับ เบนซ์ Sprinter สี่หนึ่งเก้า ซี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่สองล้านหกหมื่นอ่ะสองล้านหกแสนสามหมื่นบาทนะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะ ข้างในนะครับค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ มีบันไดไฟฟ้ามานะครับ ข้างในเป็นแบบว่า เป็นแบบล็อบบี้เลยอะนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับใช้ต้อนรับลูกค้านะครับ คนสำคัญนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะ อืมด้านในก็จะมีหน้าจอนะครับ กว้างใหญ่เลยนะครับ เรียกได้ว่าใหญ่สะใจเลยนะครับ แล้วที่นั่นเขาจะเป็นล็อบบี้แบบรอบๆ เป็นกลมๆครึ่งวงกลมนะครับผมมันก็ เอาไว้พูดคุยธุรกิจกันได้เนาะต่อมานะครับ ก็อันนี้ติด ติดเป็นรถเช่าใช้บริษัทนะครับผม อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าอ่ โตโยต้า Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะ อันนี้เบนยังไม่ได้ดูรถเลยนะครับ เดี๋ยวใครท่านไหนสนใจนะครับ ทักสอบถามมาได้นะ ราคาคาดว่า เจ็ดแสน กลางๆ เลขไมล์ไม่ทราบนะครับ แต่คาดว่าน่าจะหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวไงคุณลูกค้าแจ้งเบนมานะ คันนี้เบนไม่ได้ดูนะครับ รถเพิ่งเข้าเลยนะครับ อันนี้ก็ติด ติดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดไปแล้วนะ นี่ อันนี้ สองจุดศูนย์ จี เหมือนกัน ติดไปแล้วนะครับ Accord ก็ติดไปแล้วนะ ข้าม ข้ามนะครับ ต่อมาเนาะ อ่า Civic ก็ติดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าน่าจะได้รับรถเร็วๆนี้นะครับ นี่ Civic ก็ลูกค้าเป็นเองนะครับ ต่อมาก็ Camry นะ อ่า Camry ตัวนี้ก็ติดจองมาแล้วนะครับ เบนซ์ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับ สำหรับเจ้า อ่า Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ นะครับ อี สามห้าศูนย์ ปีนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับคุณลูกค้า ปี สองพันสิบ มันเป็นปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะ ราคา หนึ่งล้านสองพัน บาท เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะ คันนี้ข้างในเป็นแบบดีไซน์ลายไม้สีน้ำตาลนะครับ หรูหรานะ อ่า หรูหราเลยนะครับ เป็นลายไม้สีน้ำตาลก็รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เขามาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ที่เป็นรุ่น Exclusive นะ มันก็แบบทำให้ยิ่งหรูเข้าไปใหญ่นะครับ <coughs> ที่เบนซ์นะ รถทุกคันนะครับ ซื้อสดไม่มีเก็บ vat นะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ เริ่มต้นได้ที่ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ อยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพจัดได้หมดเหมือนกันนะครับ คุณลูกค้านะ ไม่ไม่มีแบบว่าเอ้ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วจัดยากไม่ใช่นะ จัดง่ายเหมือนกันนะครับ แต่อาจใช้เวลารอมากกว่ากรุงเทพนิดนึงนะ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ ไม่สามารถเดินทางไปเซ็นเองได้ ต้องฝากเจ้าหน้าที่ต่างจังหวัดเป็นคนเซ็นแทนนะ อ่ะนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อสดก็ง่ายหน่อยเนาะ โอเค มากันต่อนะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ซี สามร้อย อี นะครับ สไตล์วัยรุ่นนะครับ โฉบเฉี่ยวนะ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ โดยประมาณ Civic นะครับผม คันนี้ราคาค่าตัวนะครับ อยู่ที่ เอ่อ แปดแสนสองพัน บาท รถปี สองพันสิบเก้า นะ ภายในนะครับ เป็นเบาะสีดำนะ เบนซ์มีรูปภาพเพิ่มเติมนะ เผื่อใครอยากได้นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถต้องบอกว่าสวยมากๆนะ คันนี้เบนซ์ดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ มีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำทำการขัดออกให้นะ ขัดเสร็จปุ๊บลูกค้าเอากลับไปใช้งานได้เลยนะครับ ข้างในใช้งานค่อนข้าง ภายในระบบต่างๆใช้งานแบบได้ปกตินะ เบาะสวย อันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะอันนี้ลูกค้าของเซลเบนเองนะครับตัวนี้ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เองนะครับ ทีแรกนะทีแรกราคาอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนะ แปดแสนสองพัน บาทนะครับแต่ทีนี้ ได้ทำการขอนะครับขอใช้แคมเปญนะ เหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้า ถูกใจมากนะครับ ถูกใจมากนะเดี๋ยวจะรับรถเร็วๆนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาดูรถนะครับ นี่ ตัวนี้สวยจริงนะครับ อ่า ไปนะครับผมรถติดจองแล้วเราไม่ลงดีเทลเยอะอันนี้ก็รถรอส่งมอบนะครับของเซลล์ท่านอื่นนะไม่ใช่ของเซลล์เบนนะนี่ อันนี้ก็ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วล้างสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมส่งมอบแล้ว นะครับในส่วนของโกดังนะครับล็อกที่สองนะครับกับล็อกที่สามนะจะเป็นในส่วนของพวกรถเช่านะครับกับรถที่นำไปทดแทนในองค์กรนะครับ อ่าคือคือเราปล่อยเช่าให้ลูกค้าแล้วเราต้องมีรถสำรองทดแทนให้เขาด้วยนะเผื่อกรณีซ่อมหรือกรณีอะไรนะครับเราต้องมีรถทดแทนให้เขานะ รถเหล่านี้ก็คือเป็นรถทดแทนนะเราไม่ยุ่งนะครับผม รถทดแทนกับรถเช่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาชมกันด้านนอกนะครับมาชมกันที่ด้านนอก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถยนต์เข้าใหม่นะครับ รถยนต์เข้าใหม่ก็จะมีพวก สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา นะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับอยู่ราวๆ เริ่มต้นนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นะ เริ่มต้น สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจนถึง สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะก็ขึ้นอยู่กับเลขไมล์เป็นหลักนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับเพราะว่า เออมันตอบโจทย์นะครับใช้สอยได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไว้ใช้โดยสารนะครับหรือจะเป็นบรรทุกของไปด้วยนะครับตัวนี้เบนมองว่าคุ้มค่านะ อ่ะถ้าคุณลูกค้านะครับ เอ่อ เน้นแบบ ซื้อไปคันนึงแล้วใช้งานได้หลากหลายนะเป็นแนะนำ สี่ประตูนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับตัวนี้เป็นตัว X-Line นะครับปีน่าจะประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนะคือเบนซ์ยังไม่ได้ดูรถนะครับคันนี้นะใครสนใจก็ทักสอบถามมาแล้วกันนะครับผม รถตู้ก็ติดจองไปแล้วนะครับคันนี้รถเข้าใหม่นะอันนี้ก็รถเข้าใหม่นะ เป็น โตโยต้า Camry สองจุดห้า Hybrid นะครับผม อ่า สองจุดห้า Hybrid นะนี่ ราคาก็ไม่ทราบเหมือนกัน เลขไมล์ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะหลังๆนี้นะครับเขาจะล็อกกุญแจเลยนะ ล็อกรถเลยนะครับ ก็คือว่า เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาจะไม่ล็อกเนาะเราสามารถเปิดดูได้ แต่ตอนนี้คือเขาจะล็อกรถไว้เลยนะครับ เราเปิดดูไม่ได้แล้ว นะครับ ก็ก็เอาเป็นว่าใครท่านไหนสนใจนะ ทักมาเดี๋ยวเบนดูให้เป็นรายคันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเบิกกุญแจดูให้เป็นรายคันนะครับ ต่อมาก็เป็นรถสายพาณิชย์กันบ้างนะครับ กับเจ้า โตโยต้า Hilux Revo สมาอ่ะ Single Cab นะครับ Single Cab สองจุดสี่ เจ นะครับ ตัวนี้ก็คาดว่าราคาค่าตัวประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับผม สองแสน ต้นๆ เลขไมล์ก็ยังไม่ทราบนะ ยังไม่ได้ดูรถเลย นะครับ นี่นะครับ คือต้องเรียนคุณลูกค้าตามตรงนะว่าทางเซลเบนนะ เออเนี่ยเขาล็อกไว้หมดเลยเบนเบนไม่สามารถดูได้หมดทุกคันนะณปัจจุบันนะครับ เอาเป็นว่าลูกค้าเห็นคันไหนสนใจนะ ลองถามมาดูก่อนนะครับ ซื้อไม่ซื้อนะครับ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวลองถามเข้ามาดูก่อนได้ ที่เป็นซื้อสดไม่เก็บ vat นะ จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ทั่วประเทศนะครับ ซื้อสดนะ มีค่าจัดโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนลูกค้า ที่ซื้อไฟแนนซ์นะ เราฟรีค่าโอนให้นะครับ ต่อมานะครับกับเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เบนดูรถเรียบร้อยแล้วนะ พอดีว่ารถมันมาทีแรกประมาณ แปดโมงนะเบนมาแอบดูก่อน นะครับแต่เบนเบนไม่คิดว่าเขาจะล็อกนะ เลยไม่ได้ดูทุกคัน นะครับคันนี้แอบมาดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ปี สิบแปด หนึ่งจุดหก จี นะ ใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ คาดว่าราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในก็สวยปกตินะครับ คุณลูกค้าทักสอบถามมาได้เดี๋ยวดูให้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับยังอยู่นะครับสำหรับรถ รับรองลูกค้านะครับรถรับส่งลูกค้านะ ใครไว้ใช้ อ่าใครทำกิจการนะครับ ธุรกิจบริการนะที่ว่าต้องใช้รับส่งลูกค้านะ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับกับเจ้า Suzuki Carry นะครับ หนึ่งจุดห้า แอล ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดไฟนะครับ ไอ้นี่ได้ ไอ้ ภายในได้นะครับ ภายในตรงที่ลูกค้านั่งได้นะ มันจะมีไฟนะครับ ก็คือวิ่งกลางคืนได้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวป้ายไฟตรงนั้นไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า จะเปิดดูแล้วนะครับ แต่ว่ามันกลางวันมันมองไม่เห็นนะครับ <laughs> ต้องเปิดดูตอนมืดๆนะถึงจะเห็นนะครับว่ามันใช้ได้ไม่ได้นะ อ่า เป็นว่าถ้าสนใจทักสอบถามมาแล้วกันนะครับผม อ่า ต่อมานะครับก็เป็นสี่ประตู ยกสูงนะครับ สองจุดแปด นะครับผม อ่า สองจุดแปด จี นะครับ สองจุดแปด จี คันนี้ไม่ได้ดูเลขไมล์เลยนะ ไม่รู้เปิดดูได้เปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอลองดูก่อนนะ อ่าล็อกล็อกล็อก นะครับ สองจุดแปด จี อ่ะทักมาได้แล้วกันนะครับ คาดว่าราคาค่าตัวน่าจะราวๆประมาณ ห้าแสน บวกๆนะ ห้าแสน บวกๆรถคาดว่าปีสิบแปดนะครับลูกค้า อ่าปีสิบแปดนะคุณลูกค้าถ้าเกิดดูรถที่เบนซ์นะครับคุณลูกค้าจะสังเกตได้เลยว่ารถมันจะมีพวกริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับผม อ่าอันนี้คือมันรถ ที่ใช้มาจากผู้เช่านะกลับมาแล้วเนี่ยมันยังสภาพเดิมๆอยู่แต่ว่าก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวเบนซ์ทำการปรับสภาพนะครับเก็บงานให้คุณลูกค้านะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ สำหรับพวกริ้วรอยต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวสปาภายนอกภายในให้ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่ง นะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับจะเป็นเจ้า เอ่อมิตซูบิชิไทรทันนะครับตัวนี้ขับสี่ด้วยนะครับผม ไทรทันขับสี่นะ เนี่ยมันเขียนสี่คูณสี่นะครับผม เลขไมล์เบนซ์ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ สี่คูณสี่เลขไมล์ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับอยากดูอยากเห็นมากเลยนะสำหรับตัวนี้ เกียร์ออโต้ด้วย ตัวท็อปเลยนะครับขับสี่ตัวท็อปนะ อ่า เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับอยากดูรถเพิ่มเติมนะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเบนซ์ส่งให้ดีกว่าตัวนี้นะมีการยกสูงขึ้นมาด้วยนะครับผมยกสูงขึ้นมาจากเดิมด้วยนะ เนี่ย นะมีการยกสูงขึ้นมาจากเดิมนะครับคุณลูกค้า ไม่ใช่ความสูงปกตินะตัวนี้ถูกออกแบบมาเป็นสายออฟโรดนิดนึงนะครับ ใครสนใจทักมาได้ นะครับ ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับเวลาไหนนะครับคุณลูกค้าทักเบนซ์ได้หมดเลยนะครับ ปกติเบนซ์จะตอบให้ทุกเวลานะยกเว้นตอนหลับนะครับ อ่าคือถ้าไม่ตอบก็คือเบนซ์หลับนั่นเองนะครับคือปกติทักมาได้เลยนะครับ สามสี่ ทุ่มนะครับทักมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะ นะครับเช้าเช้าก็ทักมาได้นะครับ เจ็ดโมงแปดโมงทักมาได้เลยนะครับผม โอเคมากันต่อนะครับตัวนี้ก็คือเจ้ารีโวสี่ประตูยกสูง มีหลังคาแคลิบอยคันนี้เลขไมล์สองแสนสองนะครับ ราคาค่าตัวนะครับคิดว่าประมาณ สามแสน ปลายๆนะ รถสวยโครงสร้างดีนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามมาไว้แล้วกันนะครับ สามแสน ปลายๆเป็นรุ่น สองจุดสี่ จี ปีสิบเจ็ดนะครับ มากันต่อนะครับกับเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัวนี้ สองจุดสี่ วี ขับสองปีสิบเจ็ดนะครับราคาค่าตัวอยู่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะถ้าจำไม่ผิด นะเป็นรถเข้าใหม่นะ หลังๆนี่คือเขาเขาเสร็จแล้วเขาจะคืนกุญแจเลยนะเขาขับมาเสร็จเขาคืนกุญแจเลยเมื่อก่อนเขาจะทิ้งกุญแจไว้ในรถนะ ต่อมานะครับก็คือด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่าด้านหน้าตรงนี้นะ คือรถที่รอล้างเพื่อส่งมอบนะครับผมรอล้างเพื่อส่งมอบนะ อ่าไปกันต่อนะครับไม่มีอะไร อ่า นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาแวะไปดูล้างเพื่อส่งมอบนิดนึงนะ เผื่อคุณลูกค้าจะได้เห็นรถที่ปรับสภาพแล้วเนาะ อ่ามากันต่อนะครับตัวนี้กับเจ้า เอ่อ โตโยต้า โคโรล่าอัลติส หนึ่งจุดหก จี นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับใครสนใจทักสอบถามได้นะ รถสวยนะครับรถสวยนะนี่ ถ้าจะไม่ผิดนะมีการแกะฝาหลังมาหนึ่งอย่างนะครับที่เหลือน็อตเดิมหมดเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ใครสนใจรูปภาพเพิ่มเติมทักเบนได้นะเดี๋ยวเบนส่งให้ชมส่วนตัวนะครับ อ่า อันนี้น่าจะติดน่าจะติดนะครับ เดี๋ยวแจ้งข้อมูลไว้แล้วกันนะครับ เผื่อว่ามันไม่ได้ติดนะมันหลุดหรือยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้ราคาค่าตัว แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับก็ก็เกือบแสนแปดนะครับ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะ อ่าต่อมานะครับก็ อ่ามันจะมี Fortuner อีกสองคันนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ พวกนี้เป็นพวกรถติดรถเช่านะข้ามไปเลยนะครับอันนี้ติดจองอยู่ อันนี้ติดจองลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน นะปีสิบเจ็ดราคาค่าตัว หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่นะ ลูกค้ามาดูแล้วเอาเลยนะครับผมอ่าอันนี้เราพามาแวะเยี่ยมชมรถปรับสภาพแล้วนิดนึงนะ นี่ นะครับสามคันนี้นะต้องบอกว่า เป็นรถยอดนิยมและมาแรงช่วงนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ นี่สามคันถ้วนนะครับสามคันถ้วนนะ ของเซลล์ท่านอื่นสองคันนะแล้วก็ของลูกค้าเบนซ์คันนี้นะคันกลางนะเดี๋ยวลูกค้ามารับวันที่ยี่สิบแปดนี้แล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณวัชคุณพี่วัชรพลนะครับผมเดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวรอล้างอันนี้รถเพิ่งกลับมานะปรับสภาพกลับมาเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เงาเงาอย่างนี้เลย นะครับสวยๆเลยนะครับก็ ราคา ค่าตัวเริ่มต้น สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะจนถึง สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ นี่เดี๋ยวล้างนะครับแล้วก็จะส่งมอบนะครับ โอเคนะครับไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นะครับ โอเคสักครู่นะเดี๋ยวเบนซ์ขออนุญาตตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลงคลิปมาต่อคลิปให้สักครู่นะครับ ครับผมเมื่อสักครู่นะครับลูกค้าที่นัดไว้มาพอดีนะครับก็เลยต้อง เอ่อขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับคุณลูกค้า มาชมกันต่อนะครับ ต่อมานะครับเอ่อก็ จะเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผม เบาะเป็นเบาะดำแล้วนะใครสนใจก็ทักสอบถามมาแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ติดทดแทนนะครับสำหรับคันสีดำนะ อ่าแล้วก็ แคปนะครับอ่า Revo Cab นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น สองจุดสี่ เอ็น ที่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับราคาราคาค่าตัวนะครับเขาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่าใครสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้านะครับอยากได้งบอ่า เขาเรียกว่าย่อมเยาวกว่านี้นะครับก็มีแนะนำคันหนึ่งนะ มีแนะนำคันหนึ่งจะเป็นจะเป็นตัวนู้นนะครับเป็นตัวนู้นนะอ่าจริงๆมันมันคืออีกคันหนึ่งนะครับไม่ใช่คันนี้นะอ่าอีกคันหนึ่งจอดข้างๆแต่น่าจะมีคนเอาไปรีวิวนะครับ เบนซ์มีรูป รูปถ่ายแล้วนะครับคันนั้นจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่ากันเลยนะครับแต่จะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะ ก็ถูกกว่ากันประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะถูกกว่ากัน หนึ่งแสน บาทนะครับก็สนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้ นะครับ เขาจะไม่มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับถ้าเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับแต่ถ้าเป็นปียี่สิบสามเขาจะมีหลังคาแคลรี่บอยมาให้นะ รถสวยทั้งคู่นะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนแน่นอน นะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับไปกันต่อ นะครับ อ่ะพวกนี้ก็ติดจองหมดแล้วนะครับอันนี้ติดทดแทนนะเป็นข้ามเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ติดทดแทนนะข้ามเลยนะครับข้ามเลยนะ อ่า Fortuner ก็มีนะครับ เอ่อคันนี้ คันนี้นะครับ Fortuner ก็ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ประมาณ สองแสน บวกบวกเป็นรุ่น สองจุดสี่ วี ปี สิบเจ็ด นะครับ มีอยู่ประมาณสามคันนะครับทักสอบถามมาได้นะถ้าสนใจ นะครับพวกตรงนี้ติดจองหมดแล้วนะครับคุณลูกค้านี่ติดจองหมดเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ก็ราคาค่าตัวเริ่มต้น สองแสนแปดหมื่นเก้า แปดหมื่นห้าพัน บาทจนถึง สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ ติดจองหมดแล้วนะครับ อันนี้ข้ามเลยนะติดจองแล้ว นะครับ มากันที่รถตู้บ้างนะครับตัวนี้ ที่เบนซ์นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้เลยนะครับเกียร์ธรรมดา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะส่วนเกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่ เอ่อ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตอนนี้เลื่อนจะเหลือสองสิทธิ์สุดท้ายแล้วนะเฉพาะ เฉพาะสองสิทธิ์สุดท้ายตอนนี้นะครับสำหรับหน้ายาวออโต้นะครับ ส่วนเกียร์ธรรมดายังเหลืออยู่หลายสิทธิ์นะครับ เลขไมล์น้อยสุดของเกียร์ธรรมดาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น กิโลนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดนะทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ นะครับ เลขไมล์ก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับถ้าเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ rate ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับเกียร์ธรรมดา ส่วนเกียร์ออโต้นะเลขไมล์ก็เริ่มต้นประมาณแสนสามหมื่นกิโลนะครับ นี่ นะครับก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายคันนะครับใครสนใจ คันไหนก็ทักสอบถามมาได้นะครับ หน้าสั้นมีอยู่คันนึงนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเก้านะครับราคาประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแสน กว่าๆนะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลเบนนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม สี่ สอง สี่ สอง นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ นี่รถก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ พวกนี้ก็ติดจอง ติดจองติดเช่าติดอะไรสัก เกือบทั้งหมดแล้วนะครับโซนนี้นะ โซนนี้ก็ติดจองหมดแล้วนะครับเนี่ยสามคันนี้ นะครับอันนี้ลูกค้าที่เป็นนัดไว้นะครับ ตอนเดียวนะครับพอดีลูกค้ามาถึงแล้วก็พามาชมตอนเดียวนะครับ สรุปลูกค้าก็ตกลงนะครับตกลงจองนะครับแล้วก็เดี๋ยว น่าจะรับรถภายในสัปดาห์หน้าละนะครับ ลูกค้าก็ให้ล้างสปาให้นะครับ แค่นั้นพอจบเลยนะครับ ไม่เก็บงานนะ ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ อ่ะ อ่ะนะครับมีคนไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ นี่ ช่วงท้ายๆก็เป็นการพาชมบรรยากาศแล้วนะครับผม เพราะว่ารถก็ซ้ำๆเดิมๆแล้วนะครับ นี่อันนี้ติดจองมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ สี่แสนกว่าบาทเองนะครับ หายากด้วยนะครับนี่ก็เป็นรถตู้สักส่วนใหญ่เลย นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเป็นแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับ เดี๋ยว รถน่าจะเข้าใหม่ล็อตหน้านะครับประมาณช่วง ต้นต้นเดือนนะครับ รถรถเข้าใหม่ล็อตหน้าช่วงต้นเดือนนะครับ น่าจะเข้าเยอะเลยนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาด รถล็อตใหม่นะครับผม พวกนี้ก็ติดจองหมดแล้วนะคุณลูกค้าอ่าสองคันนี้ติดจองแล้ว นะครับสองคันแรกนะครับ สองคันหลังยังยังไม่ทราบราคานะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเบนซ์ยังไม่ได้ดู detail รถนะเดี๋ยวไว้ดูแล้วน่าสนใจเดี๋ยวมารีวิวให้ชมนะครับ โอเคก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ชมถึงณตอนนี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เบนขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ